สวัสดีครับ นอนฟังฝนตกลิ้นพี่น้องเอ้ย <laughs> ฝนตกลิ้น เขาบ่นอนแล้วอากาศก็เย็น ฝนก็ตกลิ้นแยะแยะแยะ อยากนอนล่ะข่าวเพิ่นแม่นคัก ข่าวว่าฝนสิตกวันที่สิบหก ฮอดสิบแปดเด้อพี่น้องเด้อ ก็ตกบ่แรงดอกแต่ว่า มัน เย็นเนาะอากาศเย็นนำฝน ก็รินแยะแยะแยะนิดนึงหั้นแหละ อ้ายจังว่า พวกกรีดยางนี่บ่ได้กรีดแล้วผู้ใดมีสวนยางเนาะ <laughs> ฝนตกรินแนวนี้ อดเอาซะก่อน ของวันที่สิบแปดสิบเก้าพู้นเพิ่นว่า มันสิตก ฟ้าฝนชลทาน ฝนหลงฤดู อากาศเย็นก็ตก น้องน้ำทิพย์สวัสดีจ้า พ่อคำเพชรก็บ่ได้ไลฟ์สด จักเทื่อเลยพี่น้องเอ้ยตั้งแต่ ผ่านกฎเกณฑ์นั่นอันการสร้างรายได้มาก็เลยบ่ได้ค่อยได้ไลฟ์สดจนลืมวิธีไลฟ์สด อ่า พ่อคำเพชรก็ได้ จักสิกดอันอันนั้นอยู่ไสบาดนี้ กดหมู่หัวใจนะ อ่า นานๆทีจ้า น้องพรทิพย์ <laughs> ขอบคุณครับน้องพรทิพย์เนาะเพิ่นเข้ามากด มือให้สามมือ แฮชแท็ก มงกุฎแฮชแท็ก หนึ่งแฟนว่า เออนะ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ สินอนน่ะล่ะ ไลฟ์สดซะก่อนจักหน่อย พอได้ ยอดวิว เหรียญก็บ่ขยับขยับก็มื้อละเส้นสองเส้นสามเส้นไปซะ <laughs> พอสิไปไสมาไสสามเดือนสี่เดือนจั่งได้ร้อยเหรียญพ่อคำเพชร ช่องบ่ปังนำเพิ่นดอกช่องพ่อคำเพชรคนแคมโขงก็ได้ ฝนตกยามนี้ก็หนาวแหน่แหล้วเนาะพี่น้องเนาะอากาศเย็น มื้อนี้ก็ครึ้มเบิดมื้อบ้านทางบ้านพ่อคำเพชร ครึ้มเบิดมื้อฝน เออ หานอนอีกแล้ว เฮ็ดบ่เป็นได้เดะนี่พ่อคำเพชรบัด ลงคลิปจักสิลงวางใดซะเด้อนี่เด้อ <laughs> เฮ็ดบ่เป็นซ้ำพี่น้องเอ้ย ได้สามนาทีล่ะ พ่อคำเพชรสิกดตัวใดล่ะสิออกสิลงช่องเนาะ ลงวางใดเด้ ขอบคุณผู้ที่เข้ามาแล้วมา มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เข้าใส่หนอออกใส่หนอยามสิออกอ่ะครับผม คลิปนี้ก็สั้นๆนี่แหละเนาะ ห้านาที สี่นาทีห้านาทีนี่ล่ะพ่อคำเพชรก็บ่ขึ้นเทิงดอกทดลองเบิ่งแหน่นะบ่ได้ไลฟ์สดเทิงแล้วก็เลยคิดพ้อก็เลยเข้ามาลองไลฟ์เบิ่งพี่น้อง ขอบคุณเด้อครับเด้อขอบคุณที่เข้ามารับชมช่องพ่อคำเพชรคนแคมโขง ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ให้พ่อคำเพชรนำแน่ล่ะอย่าลืมเบิ่งคลิปพ่อคำเพชรแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> พอเรียนเดินแน่เนาะ ครับขอบคุณครับ กดใส่แล้วสิออกนะพี่น้อง ก็เลขบวกนี่บ่เหรอ เอ๊ะลองเบิ่งเออ แม่นบ่บาดนี้เนาะ ออกไสพ่อคำเพชรก็หาหม้องออกบ่ได้ บ่แม่นเด้นี่พี่น้อง โอ้ยออกไสเด้ วางได้ล่ะ สิลงคลิปนี่ลงวางได้เด้บาดกดวางได้เด้ โอ้ย ไสล่ะสิออกคลิปนี่ออกไสล่ะพี่น้อง อ้าย ออกบ่เป็นซะบาดนี้ โอ้ย โอ้ตัวบวกอยู่เทิงพี่บ่พี่น้อง พี่ๆเนาะ เด้อเด้อ มันสิแม่นบวกตัวนี้บ่ เออแม่นอีหลี ฮะ